รี่หมู่เพื่อนทุกคนเนาะ มื้อนี้มาพบกับข้าพเจ้าอีกแล้วช่อง Janjao Channel เนาะ อ้าย มื้อนี้อยู่ปากเซเนาะ นี่แม่น้ำเซ อ่า สิพาทุกคนขี่รถถีบเลาะเบิ่งเมืองปากเซเนาะ เพิ่นว่าลิ้นเฟซว่านี่เห็นรูปเนาะ เห็นรูปหนึ่งรูปนี้เพิ่นถ่ายประมาณสี่ห้าสิบปีก่อนแหละ แล้วก็เลยคิดว่าอยากพาทุกคนไปเบิ่งบริเวณนี้แหละ บริเวณรูปนี้แหละ ปัจจุบันนี้มันเป็นแนวใดแน่แล้วเนาะ นี่เนาะ บ่ไกลบ่ไกลเนาะ นี่แถวๆนี้แหละ ขี่รถแถวๆนี้ก็สิพาทุกคนขี่รถถีบแหล้วเนาะ เลาะเบิ่งแล้วก็เลาะเบิ่งเขตของอ่าที่ว่าเป็นเมืองเก่าเนาะ ที่ว่าสมัยแต่กี้ฝรั่งเข้ามาปกครองแล้วเพิ่นสร้างบ้านเรือน บ้านเรือนไว้ ปัจจุบันนี้มันก็ยังมีหลงเหลืออยู่หน่อยหนึ่งก็บ่หลาย อ่าก็สิพาทุกคนขี่รถถีบเลาะคือเก่า นี่เหงื่อออกแล้ว เมื่อวานนี้ขี่รถถีบ โอ้ย เมื่อวานนี้ก็ไป เมื่อกี้นี้ขี่รถถีบออกกำลังกาย อ้าก็เลยสิพาทุกคนไปเนาะ ติดตามรับชมนำกันเด้อทุกคนเด้อ นี่แม่น้ำเซ ขัวเนาะ ขัวสุพรรณวงศ์ ว้าโต งามงามงามนี่เนาะ ไป ไปรับชมนำกันเลยเด้อ ສະບາຍດີໝູ່ເພື່ອນທຸกคน เย็นนี้ข้อยยังอยู่ที่ปากเซคือเก่า มื้อนี้ข้อยก็สิพาทุกคนไปเบิ่งสถานที่สถานที่หนึ่ง แล้วก็หลายๆสถานที่ที่ข้อยเว้าตั้งแต่ต้นคลิปเนาะ ก็คือดังที่ในรูปนั้น เราไปเบิ่งว่าปัจจุบันนี้มันมีการเปลี่ยนแปลงหยังแหน่ สถานที่อยู่ในรูปนั้นก็คือสถานที่ศาลาคำ อ่า ปัจจุบันนี้มันมีการเปลี่ยนแปลงหยังแหน่ แล้วก็มันมีความพัฒนาหยังแหน่ แล้วก็สิพาทุกคนไปเบิ่งเขตตัวเมืองเก่าเนาะ แต่กี้ก็ยังเป็น เป็นสถานที่ที่ว่าฝรั่งเข้ามาปกครอง แล้วก็เพิ่นสร้างบ้านเรือนไว้ อ่า ดังที่ทุกท่านเห็น เพิ่นสร้างบ้านเรือนไว้ก็ยังมีหลงเหลืออยู่ปัจจุบันนี้เนาะ ก็เป็นเวลาประมาณร้อยกว่าปีที่ผ่านมาก็ยังมีหลงเหลือ แล้วก็สิไปเบิ่งบ้านเรือน บ้านเรือนภายในนครปากเซ อ่า ที่ว่ามีความเจริญ มีความพัฒนาไปฮอดไสแล้ว ตอนนี้เราก็เดินทางมาฮอดบริเวณนี้เนาะ เป็นลักษณะแบบนี้เขตเรือนเก่า อันนี้ก็อยู่บริเวณหน้าตลาด อ่า หน้าตลาด โอท๋อบ อ่า หรือว่าหน้าธนาคารการค้าต่างประเทศลาวในตอนนี้ ดังที่ทุกท่านเห็นนี่ซ้ายมือก็จะเป็น อ่า ลักษณะแบบบ้านเรือนเก่าๆที่มันหลายยุคหลายสมัยแล้ว ก็คือว่าเก่าแหละเนาะ เพราะว่า อ่า นี่เนาะ ก็จะมีร้านค้า ร้านขายเครื่อง ซ้ายมือขวามือ ก็จะมีร้านกาแฟ แล้วเรามาฮอดจุดนี้ก็น่าจะเป็นจุดที่คล้ายๆคือกับในรูปเนาะทุกคน คล้ายๆคือกับในรูปเนาะหมู่เพื่อน อ่า นี่ บริเวณสามแยก นี่บริเวณสามแยก โอ้ สมัยแสดงว่าสมัยแต่กี้ก็มีบรรดาร้านค้าตั้งอยู่เลียบตามแคมทาง ปัจจุบันนี้ก็ยังมีอยู่เนาะพี่น้อง อ่า เป็นร้านค้าตามธรรมดาอาจจะบ่คือสมัยแต่กี้ แต่ว่าปัจจุบันนี้มันก็พัฒนาไปแล้ว ก็มีการสร้างบ้านเรือนใหม่ขึ้นมา ขวามือเราปัจจุบันนี้ก็จะเป็นคิวรถจิตประสงค์ อ่า คิวรถจิตประสงค์นะพี่น้อง นี่บ่าว Janjao ก็สิพาทุกคนขี่รถถีบเลาะไปเลาะไปสถานที่ต่างๆ ภายในตัวเมืองของนครปากเซพี่น้องเอ้ย ติดตามนำกันเด้อทุกคน อ่า นี่เนาะพี่น้องเนาะ บ้านเรือนเพิ่น บ้านเรือนเพิ่นก็ยังมีการสร้างใหม่แล้วก็ อ่า แบบเก่า อ่า ก็ยังมีหลงเหลืออยู่ นี่เนาะ แต่กี้เพิ่นก็ขายเครื่องอยู่นี่แหละ หลายปีแล้ว ซาวสามสิบปีเพิ่นขายเครื่องเป็นตลาด ปัจจุบันนี้เพิ่นก็ย้าย ย้ายจากบ่อนนี้เป็นไปพู้นเนาะ ทางในเนาะ ตลาด อ่า เอิ้นว่าตลาดโอท๋อบหรือว่าศูนย์การค้าจำปาสักเนาะพี่น้องเนาะ อ่า นี่เนาะ เดี๋ยวบ่าว Janjao สิพาพี่น้องขี่ไปบ่อนบริเวณศาลาคำเนาะพี่น้องเนาะ ศาลาคำ ดังที่เราเห็นในรูปแหละ มันจะมีศาลาคำ อ่า ศาลาหนึ่งตั้งอยู่บริเวณปากน้ำเซโดนพี่น้อง อ่า ไผที่อยู่ปากเซเก่าๆก็สิคิดออก คิดออกเด้อพี่น้องเด้อ นี่เด้อ นี่ศาลาคำพี่น้อง เพิ่นสร้างใหม่พี่น้องเอ้ย เพิ่นสร้างใหม่ นี่ ทางหน้าเนาะพี่น้องทางหน้าก็จะเป็นอ่าทางลงท่าบักท่าบักเก่าเนาะพี่น้องเนาะสมัยแต่กี้อ่านี่เนาะพี่น้องสมัยแต่กี้บ่ทันได้มีบ่ทันได้มีขัวข้ามน้ำของเนาะพี่น้องเพิ่นก็จะลงบักข้ามไปทางเมืองโพนทองเนาะพี่น้องเนาะนี่เนาะนี่คือสาราคำเนาะพี่น้องอ่าติดแม่น้ำเซโดนพี่น้องเอ้ยอยู่ปากน้ำเซโดนเลยพี่น้องนี่ไปพี่น้องบัดนี้บ่าว Janjao สิพาพี่น้องขี่รถถีบแล้วบัดนี้เลาะไปตามอ่าตัวเมืองปากเซเนาะไปเบิ่งบ้านเรือนเก่าๆที่มันยังหลงเหลืออยู่แล้วก็ไปเบิ่งภายในตัวเมืองของนครปากเซปัจจุบันนี้มันเป็นแนวใดโอ้ยแข่งรถกันพี่น้องเอ้ยโอ้นี่ๆเนาะเดี๋ยวบ่าว Janjao สิขี่เลาะตามนี้ไปก็สิเป็นศูนย์การค้าพี่น้องศูนย์การค้าจำปาสักเด้พี่น้องเอ้ยนี่บ้านเรือนเพิ่นไปมื้อนี้บ่าว Janjao สิพาทุกคนขี่รถเลาะหั้นแหละไปเบิ่งนำกันเด้อพี่น้องเด้ออืมอยู่บริเวณสิมีร้านค้าเด้อพี่น้องเด้อบริเวณนี้หลายพี่น้องร้านค้าหลายอีหลีนี่อันนี้เป็นศูนย์การค้าเด้อพี่น้องศูนย์การค้าจำปาสักเด้อพี่น้องเอ้ยคนปากเซก็สิเอิ้นว่า โอท็อป โอท็อป เป็นหยังคือเอิ้น โอท็อป โอท็อป แต่กี้ก็เป็นสินค้าไทยมาขายหลายพี่น้องเอ้ยเออเอิ้นตามสินค้าไทยแต่กี้หนึ่งเมืองหนึ่งผลิตภัณฑ์นะ โอท็อป พี่น้องเอ้ยนี่คือบ้านเรือนเก่าๆเพิ่นเดี๋ยวบ่าว Janjao สิพาทุกคนขี่เลาะเบิ่งติดตามนำกันเด้อพี่น้องเด้อนี่อันนี้ก็จะเป็นด้านหน้าเด้อพี่น้องด้านหน้าศูนย์การค้าจำปาสักเด้อพี่น้องเอ้ยมื้อหน้าบ่าว Janjao สิพาทุกคนดอเนาะถ้าเพิ่นเปิดเนาะอันนี้เพิ่นปกติเพิ่นก็เปิดได้ชั้นหนึ่งชั้นสองเท่านั้นนะพี่น้องเนาะถ้าว่ามีการวางจำหน่ายสินค้าเพิ่นก็สิเปิดชั้นสามพี่น้องเอ้ยมีโอกาสบ่าว Janjao สิเลาะเอ้าเฮามาฮอดจุดนี้พี่น้องเอ้ยก็เป็นอ่าบ้านเรือนเก่าๆเนาะนี่ๆดังที่พี่น้องเห็นซ้ายมือเฮาเนาะรูปร่างรูปร่างแบบนี้ก็มีหลายนะพี่น้องเอ้ยอยู่สะหวันนะเขตก็มีอยู่หลวงพระบางก็มีอ่าอยู่ท่าแขกก็มีนะพี่น้องเอ้ยสมัยแต่กี้สมัยฝรั่งสร้างมาก็เก้าสิบปีร้อยปีแล้วเดะพี่น้องเอ้ยแต่ว่าก็ยังหลงเหลืออยู่แต่ว่ามีน้อยพี่น้องเอ้ยมีน้อยอีหลีปากเซเฮามีน้อยอีหลีแต่ว่าหลายอีหลีนี่แม่นอยู่สะหวันเด้อพี่น้องเด้ออยู่สะหวันนะเขตเอ้านี่ขี่มาฮอดนี่ก็โอ้มีอีกแล้วพี่น้องนี่ก็ถือว่าขี่ชมเมืองเลยเนาะพี่น้องเนาะอ่านี่ขี่ชมเมืองเลยเนาะก็จะมีโรงแรมเออนี่ๆรูปร่างแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะโอ้ ไผที่มาปากเซก็มีโอกาสขี่รถถีบเลาะเนาะพี่น้องเด้อ ขี่รถถีบเลาะเด้อ ได้ฟีลได้บรรยากาศดีอยู่ รถก็บ่หลายพี่น้องเอ้ย รถบ้านเมืองก็รถก็บ่หลายช่วงนี้อ่า นี่เดี๋ยวไปเจ้าก็สิขี่เลาะออกไปอีก ติดตามนำกันเด้อพี่น้องเด้อ นี่เนาะพี่น้องเนาะกายหอหลักเมืองมามื้อนี้เมื่อกี้นี่เนาะพี่น้องเนาะ บ่าวเจ้าก็สิเลี้ยวขวาเลยพี่น้องเอ้ย เลี้ยวขวาบริเวณสมาคมจีนนี่เนาะพี่น้องเนาะก็ยังมีหลงเหลืออยู่พี่น้องมาเบิ่งนำกันพี่น้อง รูปร่างลักษณะก็สิคล้ายๆคือกันแหละพี่น้องเอ้ยแต่ละตึกแต่ละตึกก็นี่เพิ่นก็ทาสีเหลืองพี่น้องเอ้ย อ่าเพิ่นมีปีเด้พี่น้องเพิ่นมีปีระบุว่าสร้างปีใดเดี๋ยว เออน่าจะมีอ่านี่พี่น้องหนึ่งพันเก้าร้อยสิบแปดพี่น้องเอ้ย บวกลบคูณหารเอาเองเด้อพี่น้องโอ้เพิ่นก็ถือว่าเป็น มีรถมีหยังให้ทุกคนมานั่งเล่นเนาะน่าจะเป็นร้านกาแฟเด้พี่น้อง ก็มีร้านค้าหลายอยู่พี่น้องเขตนี้ เป็นเขตศูนย์กลางศูนย์กลางการค้าอีก เขตหนึ่งพี่น้องเอ้ย บริเวณศาลหลักเมืองนี่บางเจ้าก็สิพาทุกคนขี่เลาะเบิ่งหั้นแหละ เออโอ้ ขี่รถถีบได้พี่น้องขี่รถถีบได้ย่างได้พี่น้องไผที่มาเที่ยวปากเซก็ รถบ่หลายพี่น้องเอ้ยรถบ่หลาย นี่พี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นสมาคมจีนเด้อพี่น้องเอ้ย นี่สมาคมจีนคือสิแม่นคือสิแม่น <laughs> คือสิแม่นนะไปบ่าวเจ้าก็สิขี่รถเลาะอีก มาเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ยบ้านเรือนเพิ่นเป็นจั่งใดโอ้ย นี่เบิ่งนำกันเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวบ่าว Janjao ก็ว่าสิขี่ข้ามทางไปเบื้องแหละพี่น้องเอ้ย ทางเลขที่ยี่สิบสามข้ามไปคือสิมีหยังน่าสนใจอยู่เนาะพี่น้องเนาะ เออบ่าว Janjao เองก็บ่ค่อยสิได้เลาะพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็สิพาพี่น้องขี่รถเลาะเบิ่งหั้นแหละนี่ทางเลขที่ยี่สิบสามพี่น้องเอ้ย ลงมาแต่ขัวพุ่นใดนี่ไปเดี๋ยวบ่าว Janjao สิข้ามก่อน โอ้ยข้ามมาแล้วพี่น้องรถหลาย ไปบ่าว Janjao ก็สิพาทุกคนขี่รถเลาะได้บัดนี้พี่น้องเอ้ย เบิ่งนำกันเด้อบ้านเรือนเพิ่นมาเขตนี้ครับ เป็นบ้านเรือนส่วนใหญ่เนาะพี่น้องเป็นบ้านเรือนเพิ่นส่วนใหญ่นี่ มาเบิ่งนำกัน ก็มีหลายบ่อนหลายมุมแหละพี่น้องเอ้ยแต่ว่าบ่าว Janjao ก็ขี่รถถีบนี่ก็เลาะบ่สุดดอกพี่น้องเอ้ยเมื่อยพี่น้องเอ้ย เออเหงื่อออกได้ยามแลงพี่น้อง นี่ เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อนี่ก็บ้านเรือนเก่าๆเพิ่น เพิ่นก็ยังอนุรักษ์ไว้เด้อพี่น้องเอ้ยตามที่รู้มานี่ก็เพิ่นให้อนุรักษ์ไว้ นี่ นี่พี่น้องนี่บ่าว Janjao ก็สิขี่เลาะไปก็บ่หลายพี่น้องเอ้ยเบิ่งนำกันเด้อพี่น้องบ้านเรือนเราไผที่มาปากเซส่วนใหญ่ก็สิไปภูสะเหล่าภูนั้นภูนี้เนาะไปปากช่องอ้าวมื้อนี้บ่าว Janjao ก็สิพาเลาะภายในตัวเมืองพี่น้องเอ้ยนี่นี่พี่น้องโอ้พู้นบางคนก็สงสัยว่าโอ้ยมาเลาะอิสังนี่มาสงสัยก็บ่าว Janjao ว่าพามาเลาะอิสังนี่เพิ่นว่าซั้นเนาะทำอิฐก็พาไปเบิ่งบ่อนเขตที่รูปเพิ่นถ่ายก่อนก่อนหน้านี้เนาะมันสิคือเก่าบ่แล้วก็สิพาทุกคนเลาะเบิ่งเขตเมืองเก่าหั้นแหละที่ว่าแต่กี้สมัยฝรั่งเศสเพิ่นเข้ามาปกครองแล้วก็มาสร้างบ้านเรือนไว้เด้อพี่น้องมันก็ยังหลงเหลืออยู่เป็นเป็นรุ่นเป็นรุ่นมานี่แหละจุดประสงค์บ่าว Janjao พาเลาะมื้อนี้เบิ่งนำกันเด้อพี่น้องเด้ออย่าฟ้าวรำคาญเด้อพี่น้องนี่นี่นี่เราขี่รถมาแต่เบื้องนั้นเมื่อกี้นี่พู้นเนาะไปก็ถือว่าเบิดเท่านี้แหละพี่น้องเอ้ยที่จริงมันยังมีหลายอยู่พี่น้องเอ้ยแต่ว่าอ่าบ่าว Janjao ก็เลาะบ่เบิดพี่น้องเอ้ยมาเที่ยวนำกันเด้อพี่น้องเด้อไผอยากเห็นหลายๆนี่ก็เออโอ้จุดนี้จุดนี้ก็แต่กี้ก็เป็นขัวเลยพี่น้องขัวเป็นขัวเก่าขัวเหล็กเพิ่นเฮ็ดใหม่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ยนี่หน้าวัดหลวงพี่น้องเอ้ยหน้าวัดหลวงอืมรถลงรถแล่นขึ้นแล่นลงพี่น้องเอ้ยเป็นขัวที่กว้างที่สุดในประเทศลาวเลยพี่น้องเอ้ยขัวตัวนี้นะนี่มีหอหลักเมืองหน้าวัดหลวงแล้วก็มีบรรดาร้านค้าโรงแรมพี่น้องเอ้ยไผที่มาเที่ยวปากเซก็โตนขัวลงมาปื๊ดเนาะก็มาเช่าร้านแถวนี้ได้เออขออภัยมาเช่าโรงแรมเออมาเช่าโรงแรมแถวนี้ได้เนาะอืมมาฮอดนี้บ่าว Janjao ก็สิได้จบคลิปเลยพี่น้องเอ้ยไผที่เข้ามารับชมก็กดติดตามให้กันแหน่เด้อพี่น้องเด้อกดไลก์กดติดตามให้กันแหน่เห็นว่าก็ได้เนาะเอ้ามื้อนี้บ่าว Janjao ก็เบิดส่ำนี้แหล้วพี่น้องเอ้ยก็ขอบใจหลายเด้อบ๊ายบาย